วันนี้แวะมาดูบ้านครับ นี่ ของบ้านมาเองครับวันนี้ ช่างเลิกงานแล้ว ห้าโมงแล้วช่างเลิกงานแล้ว ไง โอ้นี่ นี่ที่นอนน้องนี่
เนี่ยประตูห้องน้ำมันตรงกันเอาไหม
อะไรพี่ เนี่ยไฟก็มีแล้วเนี่ยไฟดึงมาแล้ว เดี๋ยวรีวิวสักหน่อย ไฟดึงมาแล้วไฟสำรองเนี่ย <laughs> นี่ครับนี่ ดึงเบรกเกอร์มาแล้วเบรกเกอร์พร้อม เปิดได้เลยนี่ เสียบปลั๊กปุ๊บติดปั๊บแล้วโน่น หลอดไฟอ่อน นี่ วัวใครหลุดมานะ วัวหลงหรือเปล่าตัวเดียวนะ วัวใครหลงหรือเปล่า นี่ครับคืบหน้าไปเยอะตรงนี้ก็ประตูทางเข้านะครับนี่ประตูทางเข้าสองบานเปิดเข้าในนะครับเปิดเข้าในตรงนี้เป็นห้องนอน ตรงนี้เป็นห้องเด็กน้อยนอนก่อนเด็กน้อยลูกลูกช่าง ลูกหลานช่างนะครับนอนไปก่อน นี่สูงๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องโถงโล่งมาจากหน้าครับ นี่จากข้างหน้าโล่งๆไปเลย ห้องน้ำก็จะอยู่ออกฝั่งไปข้างนอกบ้านฝั่งโน้น ห้องน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ ตอนนี้เก็บอุปกรณ์ก่อน นี่ห้องนอน ใหญ่อย่างนี้เลยครับ ห้องใหญ่ๆอย่างนี้เลย อันนี้ก็ใส่วงกบแล้วฝั่งนี้เพิ่งเอามาให้เมื่อวานวันก่อน แล้วก็รอเททับหลังนะครับเนี่ยทับหลังแบบนี้ พรุ่งนี้เททับหลังแล้วพรุ่งนี้สั่งเหล็กมาอีกครับ เหล็กสองหุ่น เททับหลัง แล้วก็จะตั้งวงกบฝั่งโน้นหน้าทางเข้า นี่ พรุ่งนี้เททับหลังครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านนี้ด้านนอกนะครับห้องน้ำอยู่ด้านนอก ออกแบบเองครับ <laughs> ออกแบบเองกับช่าง กับวิศวะนวลนะครับวิศวะนวลพี่เคยพี่เคย ง่ายๆไม่ง่ายครับไม่ไม่มีอะไรมาก โดยรวมเร็วมากทำทำเร็วมาก โอ้คุยเมื่อกี้คุยช่างเรียบร้อยแล้ว เราจะทำไงต่อ โฆษณามาแล้วเนาะ <laughs> เด็กน้อยเล่นกันอยู่ นี่ครับ
รุ่นนี้แหละกินพอดีเลยอ่ะ
พอก่ออิฐมาอย่างงี้ใหญ่มาก ห้องใหญ่มากจ้า เดี๋ยวอะไรคะนี่ลูกสาวเจ้าของบ้าน มา ไป โอเค แค่นี้ก่อนครับให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังมารีวิวใหม่